ถ้าหากว่าจะเว้าฮอดเรื่องของภาคการเกษตร ถือว่าเป็นภาคที่มีความสำคัญในการที่จะพัฒนาและก็ขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาพใหญ่ภาพรวมของประเทศนะคะ ซึ่งล่าสุดตอนนี้เรามีการหาแนวทางชวนคุย เรื่องของการที่จะจัดเวทีเสวนาในการที่จะปรับเรื่องของภาคการเกษตรนะคะ เปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืนนั่นเอง โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีการขับเคลื่อนเรื่องของภาคเกษตรอีสานให้เปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน และก็แนะแนวทางให้ภาคธุรกิจและก็ประชาชน ได้รับทราบเรื่องของแนวทางเศรษฐกิจการเงินนโยบายรวมทั้งการประมาณการเศรษฐกิจภาคอีสานในอนาคตนะคะ โดยจัดอยู่ที่ห้องประชุม สามพัน โบแกรนด์บอลรูม โรงแรมเซ็นทราอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าธปทสพอนะคะ ได้มีการจัดงานสัมมนาวิชาการสัญจรในหัวข้อขับเคลื่อนภาคเกษตรอีสานให้เปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน จัดขึ้นโดยมีดอกเตอร์ทรงธรรมปินโตผู้อำนวยการอาวุโส ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ ทั้งภาคธุรกิจ ภาคเกษตร สถาบันการเงิน การศึกษา หน่วยงานราชการ และก็ประชาชนทั่วไป ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ และก็จัดอยู่ในสถานที่งานแบบออนไซต์ค่ะเนื่องจากว่าภาคการเกษตรนะคะนับเป็นภาคที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ และก็ความเป็นอยู่ของคนอีสาน โดยมีสัดส่วนถึงหนึ่งในห้าของผลิตภัณฑ์มวลรวม หรือว่า จี อาร์ พี และก็มีสัดส่วนการจ้างงานกว่าครึ่งของแรงงานทั้งหมดในภาค ดังนั้นภาคเกษตรจึงมีอิทธิพลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยรวมของภาคอีสานอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้สำหรับการจัดงานในเทื่อนี้เป็นการชี้แนะแนวทางให้ภาคธุรกิจและก็ประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับทราบในทิศทางของเศรษฐกิจการเงิน นโยบายของธปท.รวมทั้งประมาณการเรื่องของเศรษฐกิจภาคอีสานในอีกสองปีไปข้างหน้า เพื่อการวางแผนของภาคธุรกิจและก็ครัวเรือน ตลอดจนรับฟังเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับแนวทางการปรับตัวของภาคเกษตรเพื่อที่จะยกระดับและก็ขับเคลื่อนไปสู่ความยั่งยืนนั่นเอง โดยภายในงานก็มีการนำเสนอ มีการชวนคุยเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจชวนคิดนะคะ ปรับโครงสร้างภาคเกษตรอีสาน และก็การเสวนาเรื่องของท้องถิ่นชวนคุยชวนคิดสร้างเศรษฐกิจอีสานใหม่ ซึ่งก็จะเป็นการสร้างความตระหนักรู้ มีการตื่นโตสร้างแนวคิด มุมมอง และก็ทิศทางการวางแผนการจัดการภาคเกษตรในอนาคตได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้มีการไปสัมภาษณ์ทางดอกเตอร์ทรงธรรมปินโตนะคะ ผู้อำนวยการอาวุโส ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ไปสัมภาษณ์คุณมงคลจุลทัศน์นะคะ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ไปฟังเสียงของทั้งสองท่านนี้ค่ะ
ภาคอีสานเราเนี่ยนะครับภาคเกษตรเป็นภาคที่สำคัญที่สุด แรงงานครึ่งหนึ่งนะครับของ ประชากรเนี่ยอยู่ในภาคเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การผลิตภาคเกษตรจะดีไม่ดีจึงกำหนดรายได้ของคนอีสานนะครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าที่ผ่านมารายได้ภาคเกษตรไม่ค่อยได้ปรับตัวขึ้นเลยนะครับ ถ้าเราไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่า ผลผลิตส่วนใหญ่เราเนี่ย ประสิทธิภาพในการผลิตเนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับบางช่วงเนี่ยตกลงด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรามีพื้นที่ชลประทานน้อยนะครับเรามีพื้นที่ชลประทานประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับนั่นก็หมายความว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ของพี่น้องเกษตรกรอีสานเนี่ยไม่เพียงแต่ว่าไม่เพิ่มขึ้นยังมีความผันผวนสูงมากนะครับ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ภาคเกษตรเราเนี่ยมีหนี้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถึงบอกว่าถ้าเราปล่อยไปแบบนี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับคนครึ่งหนึ่งเนี่ยต้องตกอยู่ในสภาวะที่มีหนี้สินแล้วก็มีรายได้ที่ไม่สูงขึ้นแล้วก็ไม่แน่นอนความสามารถในการผลิตเราก็ถูกแซงโดยประเทศเพื่อนบ้านนะครับการเสวนาวันนี้เนี่ยต้องการจะบอกท่านว่า ถึงจุดหนึ่งเราต้องปรับตัวแล้วนะครับเราไม่สามารถอยู่แบบเดิมได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมอยากจะเรียนว่าภาคอีสานไม่ใช่มีแต่สิ่งไม่ดีนะครับเรามีศักยภาพหลายเรื่องมากนะครับเรามีวัตถุดิบเราเป็นแหล่งที่ป้อนวัตถุดิบทางการเกษตรที่เยอะที่สุดให้กับประเทศไทยให้กับโลกด้วยนะครับเรามีประชากรที่เยอะที่สุดแล้วเราก็มีแหล่งธรรมชาติที่สวยงามเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราเร่งรู้ตัวและก็ปรับตัวแต่วันนี้เนี่ยภาคอีสานยังมีโอกาส
จากตัวเลขที่ผ่านมานะครับผลผลิตทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวมันอ้อยนะครับผลผลิต น้อยลงตกต่ำลงนะครับ มียางพาราที่สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะและที่สำคัญนะฮะก็คือพื้นที่เพาะปลูกของอุบลนะครับโดยเฉพาะข้าวประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องเกษตรเราปลูกข้าวนะครับการแข่งขันต่างๆโดยเฉพาะเรื่องข้าวนะฮะเราเองเนี่ยถ้าเปรียบเทียบตัวเลขเองมีเวียดนามนะครับลาวกัมพูชาพม่าผลผลิตนะครับแล้วก็พื้นที่เพาะปลูกเนี่ยเราถอยลงทุกปีด้วยเหตุผลที่จากตัวเลขที่ธนาคารประเทศไทยได้ได้นำเสนอวันนี้นะคือหนึ่งการสนับสนุนภาครัฐนะครับที่ทำให้เกษตรกรไม่มีการแข่งขันนะครับหรือไม่มีการพัฒนาผลผลิตให้ได้คุณภาพสูงเชื่อว่าวันนี้เองเราจะมีนวัตกรรมต่างๆที่ผู้ประกอบการเองเราจะมาสัมมนามาพูดคุยให้ฟังว่าเราจะพัฒนายังไงให้แข่งขันในตลาดโลกได้ครับ